ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามารับชมช่องอ้ายด้าคืนถิ่นอีสานครับผม มื้อนี้ก็ มาเฮ็ดว่าวคือเก่าครับ เป็นว่าวปักเป้าครับ หรือว่าว่าวอีหลุ่มครับ พี่น้องนี่ครับ พ่อตา พ่อใหญ่กำลังเหลาให้อยู่ครับผม เออกำลังเหลาปีกอยู่ครับ
เออ
ชึบ
นี่คือว่าพ่อใหญ่สิเฮ็ดว่าวแหน่ว่าวให้อ้ายด้าเด้อว่านี่เด้อ นี่กำลังเหลาไม้กำลังเฮ็ดไม้อยู่เนี่ย เฮ็ดว่าวอีหลุม มันว่าอันนี้เขาเอิ้นว่าว่าวอีหลุม ข้าถามว่าเป็นว่าวลูกมนก็ มานี่กงลงมานี่มานี่ลูกมนมันสิอยู่นี่ ลงมานี่ก็เป็นหางเป็นท้ายมัน นี่จะเฮ็ดว่าวอีหลุมซื่อๆนี่ นี่ว่าวอีหลุมมันจะมัดใต้มัดใต้นี่แล้วก็ จ้องนี่ปีกขวางมานี่ นี่ นี่ปีกขวางมานี่ นี่เป็นว่าวอีหลุมเนี่ยนี่ตัวนี้ก็จ้องลงมานี้ ตัวนี้ก็จ้องลงมานี้ต่อลงไปนี่ก็เป็นหาง นี่เขาว่าว่าวอีหลุมมันถ้าว่าลูกมันมันก็ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่ง จ้องลงมานี้ จ้องลงมานี้นี่ก็ลูกมันอยู่นี่ จ้องลงไปที่ นี่เขาว่าลูกมันนี่มันว่าวอีหลุมเฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดบ่ยาก มัน ปีกมันจะหนีก็เสียกดึงลงมานี้ เสียกดึงลงมานี้ ต่อลงมาก็ไปเป็นหาง มันก็สำบายมันดีแล้ว
โอเคครับพี่น้องครับ
เออจะเฮ็ดให้ดูเฮ็ดให้เบิ่ง ประเภทละว่าวอีหลุมหรือจะเฮ็ดเป็นว่าวสองห้องว่าว ลูกมุ่นก็เฮ็ดได้ เฮ็ดเป็นหมด
เบ้ยของแท้ของแท้
เฮ็ดเป็นหมดนั่นล่ะ
<laughs>
มันจะมารูปไหนทำเบาซื่อ นี่เป็นปีก มันไม่ได้ดวงใหญ่เลย ปีกแค่ลงมาเนี่ย นี่ก็เชือกไอ้จ้องลงมานี้เชือกจ้องลงมานี้จ้องไปนี่ก็เป็นหางมันนี่กันเลยเป็นวายุหลุมกับว่าหลุมมันมันก็ นี่ลงมานี้เป็นว่าหลุมมันก็จะมีลงมานี้ก็หลุมมันมันจะอยู่นี้ เดี๋ยวจ้องมันนี้เป็นไม้ของอยู่นี้เป็นหางมัน
โอเคครับโอเคครับน้องๆหนูๆครับ
นี่ เออ นี่ก็แล้วเด้เนี่ยนี่มัดทั้งนี้ก็เชือกมัดลงมานี่ก็เป็นนัก
ครับผม เดี๋ยวเบิ่งตอนถ้าขึ้นโครงครับผม
แม่นได้แล้วเด้ เออตอนที่มันตอนมันโค้งมันน่ะ มันไม่ยากแล้วแล้ว อ่า นี่แม่มันก็ตันยาวนี่ก็อยู่กับปีกปีกมันจะโค้งลงมาได้ซ้ำไหนเนี่ย ปีกมันอยู่นี่มันจะโค้งมาได้แค่นี้ก็เลยเอาแค่นี้ละเนี่ย เท่านั้นตอนลงมานี่ก็เป็นหาง มาเลยเขาเรียกว่าอยู่หลุมมันถ้าเป็นว่าสองห้องก็ลงมานี่ก็มาอยู่นี่ ผูกตัวนี้จ้องมันนี่หลุมมันมันจะอยู่นี่ จ้องลงไปนี่ตัดนี้ เป็นดังอยู่นี่ เฮ็ดได้หมด เกี่ยวแบบใด เฮ็ดว่าซื่อ เฮ็ดได้แล้วหาเกียกมา ได้น้ำหกมา มาใส่ เรียบร้อย ไฟร่นก็ดีกันเลยเนาะ ร่นก็เยอะกันเลย ไฟร่นก็ดี เดี๋ยวเลย
แปดชั่วโมงผ่านไปครับพี่น้อง พ่อตาทวดก็ยังนั่งเหลา ปีกว่าวอยู่คือเก่าครับ <laughs>
ว่าวอีหลุม ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ เนี่ย ใช้แม่มัน แม่มา อ๋อได้มาได้ลำหกมา ไม่ใช่ได้ลำหกนี่
อ๋อเด้อ เจ้าเหลาปีกให้เดี๋ยวสิขึ้นโครงเองดอก
เจ้
แม่นสิขึ้นโครงเองเหลาไว้เลย
แล้วแล้วได้ปีกไหม
ครับผมเดี๋ยวผมสิขึ้นโครงเองครับพี่น้องครับ
ปีกมาแล้วได้นี่
ท่านผู้ชมครับ
นี่ปีกเดียวกันนี่
เหลาปีกแล้วแล้วก็เฮ็ด โคกกลางแล้วแล้วผมก็สิเหลา
นี่ปีกเดียวกันนี่
เก็บรายละเอียดทีหนึ่งครับ
นี่ที่ นี่แล้ว แล้วก็เสียบผูกนี้จ้องมานี้ผูกนี้จ้องมานี้นั่นตัว เลี้ยวฉันตัว นี่ตัดนี่หางต่อฉันตัว มันสิยากเรื่อง สำหรับอยู่หลุมซื่อๆนี่ทางนี้มันก็เลี้ยวเลยไหมนี่ หาถ่ายเราหกมาเหมือน มาจ้องลงเนี่ย เห็นให้ก็ที่รถเป็นให้ทีเรา
เฮ็ดเอาดอก
เราปีกเรา
เหลาปีกแล้วก็สิขึ้นโครงเอาดอก
เออ
แล้วสิเหลาปีกอีกเที่ยหนึ่งอยู่สิเหลา เก็บรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งอยู่ เพราะว่านี่มันก็สิแข็งโพดแล้วก็สิเหลาอีกทีหนึ่ง เบิ่งทรงสิลักษณะสิแข็งโพด
แข็งเนื้อเนาะปีกมันมันมีปีกเดียวตัวเดียวว่าวิหลุมไหม มีแต่ปีกเทื่อมันตัวอ่อนแรงกี่หลวกคือ ใส่ได้
ใช้ได้บ่
ใส่ได้
โอเคบ่ สวยสรูหรูบ่
ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> แข็งสักหน่อย
โอ้มีดนี่คมคักเนาะ หึ
ว้ายบ่คมมันจือ เฮ็ดแค่ไหนหรือมีดอะ ฝาดไม่ดูเฮ็ดเต่า แม่งวันจับขาดเครื่องมันได้เลย แต่เราหกมา ที่ไหน นี่ที่แม่มันน่ะ เอาแม่นี่จี